เด็กๆ วันนี้มาพบกับ Kru Looknam ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันอีกแล้วนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังจะอยู่เรื่องความหลากหลายของสัตว์นะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ความหลากหลายของสัตว์นะคะ เราก็รู้ไปแล้วเนาะว่าสัตว์ต่างๆ มากมายเนี่ยมีทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ ทั้งอาศัยอยู่บนบกแล้วก็ในน้ำมีขาแล้วก็ไม่มีขา โดยใช้ลักษณะภายนอกและลักษณะภายในเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง ซึ่งก็จะแบ่งได้2ประเภทที่เราเคยเรียนไป ซึ่งก่อนหน้านี้ชั่วโมงก่อนหน้านี้เราเรียนเกี่ยวกับสัตว์มีกระดูกสันหลังไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกันบ้างเนาะไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเอง ซึ่งสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยในโลกของเราเนี่ยจะมีจำนวนมากกว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยจึงจำแนกประเภทของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยตามลักษณะต่างๆ เป็นเกณฑ์เนี่ยที่เราใช้เกณฑ์ต่างๆเนี่ยมาแบ่งออกเป็น8ประเภทนะคะ ประเภทที่1คือสัตว์จำพวกฟองน้ำ ประเภทที่2คือสัตว์ที่มีลำตัวกลวงหรือลำตัวมีโพรงนะคะ ประเภทที่3คือหนอนและพยาธิซึ่งจะเป็นหนอนตัวแบน ประเภทที่4คือหนอนและพยาธิซึ่งจะเป็นหนอนตัวกลมนั่นเองนะคะ ต่อไปประเภทที่5ก็คือสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องนะคะ ประเภทที่6คือสัตว์ทะเลผิวขรุขระนะคะ ประเภทที่7เนี่ยก็จะเป็นพวกหอยและก็หมึกทะเล ประเภทสุดท้ายคือประเภทที่8คือสัตว์ที่มีขาเป็นข้อๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าลักษณะแต่ละประเภทเนี่ยมีลักษณะสำคัญอย่างไรบ้าง แล้วก็สัตว์แต่ละในกลุ่มเนี่ยมีสัตว์อะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ประเภทที่1นะคะเป็นสัตว์จำพวกฟองน้ำซึ่งลักษณะเด่นๆของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับพืชเกาะอยู่ติดอยู่กับที่นะคะลำตัวจะเป็นโพรงแล้วก็มีช่องเปิดด้านบนนะคะ มีรูพุนไว้รอบๆซึ่งการสืบพันธุ์ของเขาเนี่ยจะมีทั้งอาศัยเพศแล้วก็แบบไม่อาศัยเพศนะคะ แบบไม่อาศัยเพศเนี่ยจะเป็นยังไงคือการแตกหน่อเดี๋ยว Kru Looknam จะมีตัวอย่างให้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในน้ำเค็มค่ะ สัตว์จำพวกฟองน้ำนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสัตว์ที่อยู่ใน ฟองน้ำกลุ่มฟองน้ำเนาะ ซึ่งเขาเรียกว่าไฟลัมพอลิเฟอร่านั่นเองนะคะ สัตว์จำพวกฟองน้ำเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ในยุคดึกดำบรรพ์นะคะ จนวิวัฒนาการจนมีชีวิตจนมาถึงปัจจุบันนะคะ มีอายุอยู่ประมาณ600ล้านปีมาแล้วนะคะ โอเค ไปดูประเภทที่2กันเลย ประเภทที่2ก็จะเป็นสัตว์ที่มีลำตัวกลวงหรือลำตัวมีโพรงนั่นเองนะคะ ลักษณะสำคัญของเขาจะเป็นมีลำตัวใสคล้ายวุ้นมีรูปร่างคล้ายทรงกระบอกนะคะ ตรงกลางเนี่ยจะมีลำตัวเป็นโพรงมีช่องเปิดออกลำตัวเนี่ยเพียงช่องเดียว ซึ่งเป็นช่องที่อาหารเข้าแล้วก็บีบอาหารออกหรือเราเรียกว่าช่องที่เป็นทวารหนักนั่นเองนะคะ เขาจะมีเข็มพิษไว้ป้องกันตัวแล้วก็ไว้แทงเหยื่อนะคะสำหรับการสืบพันธุ์เนี่ยจะมีทั้งแบบอาศัยเพศแล้วก็แบบไม่อาศัยเพศนะคะ ไม่อาศัยเพศก็คือการแตกหน่อนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในน้ำเค็ม ยกเว้นไฮดรา ไฮดราจะอาศัยอยู่ในน้ำจืดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ โอเค ตัวอย่างในกลุ่มนี้ก็จะมีแมงกระพรุนปะการัง แล้วก็ดอกไม้ทะเลนะคะ แล้วก็ไฮดรา เด็กๆสังเกตดูว่าที่ครูบอกว่าการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศก็คือการแตกหน่อ เด็กๆสังเกตตรงนี้ นะคะ ตรงนี้คือการแตกหน่อออกมา ซึ่งตัวที่แตกหน่อออกมาเนี่ยก็จะมีรูปลักษณะจะเหมือนตัวพ่อหรือว่าตัวแม่ของเขาเลยนะคะ จะมีลักษณะเหมือนกันทุกอย่างเลย อันนี้เขาเรียกว่าการแตกหน่อนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูประเภทหนอนและพยาธิบ้างนะคะ จะเป็นหนอนตัวแบน ลักษณะของเขาก็จะมีลำตัวนิ่มแบนยาวไม่มีขานะคะ มีปากแต่ไม่มีทวารหนักนั่นเอง ดำรงชีวิตเป็นปรสิต ซึ่งปรสิตก็คือการดูดเลือดจากร่างกายของคนและก็สัตว์นั่นเองนะคะ เป็นอาหาร การสืบพันธุ์ก็จะมีทั้งอาศัยเพศและก็ไม่อาศัยเพศ บางชนิดมีเพศในตัวเดียวกัน ก็คือมีทั้งเพศหญิงและเพศชายในตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็อาศัยอยู่ในน้ำเค็มแล้วก็น้ำจืดค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างก็จะมีเป็นพยาธิใบไม้นะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆใบไม้เนาะ ตัวแบนๆ แล้วก็พยาธิตัวตืดนั่นเองนะคะ อันนี้คือสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มนี้เนาะ ไปดูกลุ่มต่อไปเลย ต่อไปก็ยังเป็นหนอนและพยาธินะคะ แล้วก็แต่จะเป็นแบบหนอนตัวกลม ลักษณะสำคัญของเขาก็จะมีเหมือนเดิม ลักษณะนิ่ม ลำตัวนิ่ม กลมยาว ไม่มีขา ผิวเรียบ ไม่เป็นปล้องนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งปากแล้วก็ทวารหนัก ดำรงชีวิตเป็นปรสิตเหมือนกัน ก็คือดูดเลือดจากคนและสัตว์เป็นอาหารนะคะ สำหรับการสืบพันธุ์จะมีเป็นแบบอาศัยเพศอย่างเดียวเนาะ ทีนี้ก็จะมีทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมีย แต่ว่าในลักษณะหนอนตัวกลมเนี่ยเขาจะแยกตัว แยกคนละตัวเลย เพศผู้ก็คือเพศผู้ เพศเมียก็คือเพศเมียนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเนาะ ทีนี้ตัวอย่างในกลุ่มนี้ก็จะเป็นพยาธิตัวจี๊ดพยาธิไส้เดือนนั่นเอง อันนี้คือภาพของเขานะคะ ก็จะบางคนอาจจะมีเยอะก็ได้อยู่ในร่างกายของเรานะคะ ใครที่ชอบกินอาหารดิบๆ อย่างเช่นลาบหมูอะไรพวกนี้นะคะ ไปดูกลุ่มต่อไป ประเภทต่อไปคือสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องนะคะ ลักษณะสำคัญของเขาก็คือลำตัวกลมยาว เป็นปล้องคล้ายวงแหวนต่อกันนะคะ ผิวหนังเปียกชื้น มีระบบประสาทและระบบทางเดินอาหารละสัตว์พวกนี้เริ่มมีระบบประสาทแล้วก็ระบบทางเดินอาหารแล้วนะคะ มีระบบหมุนเวียน เลือดแบบปิดนะคะ แล้วก็ สำหรับการสืบพันธุ์เนี่ยก็จะมีทั้งอาศัยเพศแล้วก็ไม่อาศัยเพศสัตว์ในกลุ่มนี้ก็ยังจะมีสัตว์ที่มี2เพศในตัวเดียวกัน คือ1ตัวเนี่ยมีทั้งเพศหญิงและเพศชายนั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างนะคะ อันนี้คือสัตว์ที่อยู่ในกลุ่ม สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องอย่างเช่นไส้เดือน ปลิง แล้วก็ทากดูดเลือดนั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างเนาะต่อไป ต่อไปเป็นสัตว์ประเภทที่อยู่ในกลุ่มสัตว์ทะเลผิวขรุขระนะคะ ลักษณะสำคัญของเขาก็คือลำตัวเนี่ยจะหยาบขรุขระ และก็มีสารพวกหินปูนเป็นองค์ประกอบ ไม่มีหัวแต่ลำตัวของเขาจะแตกออกเป็นแฉกๆนะคะ ให้นึกถึงดาวทะเลเนาะ ต่อไปใต้ลำตัวของเขาเนี่ยจะมีเท้าเป็นหลอดเล็กๆจำนวนมากหรือเราเรียกว่าเท้าท่อนั่นเองนะคะ มีทั้งแบบ สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแล้วก็ไม่อาศัยเพศนะคะ จะออกลูกเป็นไข่เนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยเพศผู้และเพศเมียจะแยก ตัวละคนนั่นเอง ก็คือ1ตัวก็จะมีเพียง1เพศ ก็คือเพศผู้ก็คือเพศผู้ เพศเมียก็คือเพศเมียไปเลยนะคะ ไปดูตัวอย่าง สัตว์ในกลุ่มนี้ตัวอย่างก็คือจะมีพวกดาวทะเล ปลิงทะเล แล้วก็เม่นทะเลนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูประเภท หอยและหมึกทะเลนะคะ ลักษณะสำคัญเรามาดูของหอยก่อน หอยก็จะมีลักษณะสำคัญคือลำตัวนิ่ม ส่วนใหญ่มีเปลือกแข็งซึ่งเป็นสารจำพวกหินหุ้มภายนอกนะคะ เคลื่อนที่โดยการใช้กล้ามเนื้อที่ยื่นออกจากเปลือก อาศัยทั้งในบกใน น้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มนะคะ การสืบพันธุ์ก็จะมีทั้งอาศัยเพศแล้วก็ออกลูกเป็นไข่นั่นเองไปดูตัวอย่างนะคะ ก็คือมีหอยแครงหอยทากหอยแมลงภู่แล้วก็หอยขม หอยโข่งก็ใช่หอยสังก็ใช่นะคะแต่ Kru Looknam ได้ ยกตัวอย่างมาแค่4ตัวอย่างนะคะ ไปดูต่อไป ต่อไปมาดูลักษณะสำคัญของหมึกทะเลบ้างนะคะหมึกทะเลก็จะมีโครงแข็งอยู่ภายในลำตัวที่เป็นใสๆนะคะเคลื่อนที่โดยการใช้หนวดแล้วก็พ่นน้ำออกจากลำตัวหายใจโดยการใช้ปอดแล้วก็ผิวหนังนะคะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแล้วก็ออกลูกเป็นไข่นะคะ ไปดูตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างก็อย่างเช่นหมึกกระดองหมึกยักษ์หมึกกล้วยนะคะหมึกกล้วยที่เราส่วนมากที่เรานิยมจะนำมารับประทานเป็นอาหารนั่นเองนะคะ จะเป็นสัตว์ที่มีขาเป็นข้อๆนะคะลักษณะสำคัญของเขาก็คือมีขาต่อกันเป็นข้อๆสัตว์จำพวกแมลงเนี่ยจะมีลำตัวแบ่งออกเป็น3ส่วนได้แก่ส่วนหัวส่วนอกแล้วก็ส่วนท้อง สัตว์ในพวกนี้จะมีระบบหมุนเวียนเลือดแล้วก็ระบบทางเดินอาหารแล้วนะคะมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัว มีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวแล้วก็ส่วนใหญ่จะเจริญเติบโตโดยการลอกคราบยิ่งลอกคราบเยอะเท่าไหร่ ตัวของเขาก็จะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นนะคะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแล้วก็ออกลูกเป็นไข่ค่ะซึ่งเราจะแบ่งอยู่3ลักษณะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่1คือลักษณะสำคัญ จะมี6ขาซึ่งสัตว์ที่พวกนี้ที่เราเรียกว่า6ขาเนี่ยเราจะเรียกว่าแมลงนะคะซึ่งจะได้แก่ยุงมดผีเสื้อแมลงวันแล้วก็แมลงปอนั่นเอง เป็นสัตว์ที่มีขาเป็นข้อๆที่มีขาอยู่8ขาเราเรียกว่าแมงนะคะซึ่งได้แก่แมงมุมแมงป่องเห็บแล้วก็ไรนั่นเองภาพนี้ Kru Looknam เอามาจาก ภาพจำลองนะคะซึ่ง ไรเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะเราต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องของเขานะคะ ต่อไป ต่อไปสัตว์ที่มีขาเป็นข้อซึ่งจะมีลักษณะที่มี10ขาก็จะได้แก่ปูกุ้งพวกนี้นะคะ ต่อไปลักษณะ สำคัญมีขาจำนวนมากก็จะได้แก่กิ้งกือตะขาบอะไรพวกนี้นะคะ สำหรับงานที่ Kru Looknam จะมอบหมายในวันนี้ก็คือให้เด็กๆเนี่ยไปสรุปองค์ความรู้เรื่องสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ย โดยให้เด็กๆเลือกมาคนละ3ประเภท แต่ละประเภทบอกอะไรบ้าง คือ 1 บอกลักษณะสำคัญ ยกตัวอย่างของสัตว์ ประเภทนั้นมาคนละ3ชนิด แล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามลงในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะ หรือเด็กๆสามารถปริ้นใบงานออกมาทำได้เลยนะคะ ค่ะจากที่เราเรียนความหลากหลายของสัตว์ไปเนี่ยเราก็จะแบ่งได้ทั้งมีสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังแล้วก็สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังใช่ไหมคะสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังก็จะแบ่งได้อยู่5กลุ่มคือกลุ่มปลากลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกสัตว์เลื้อยคลานสัตว์อะไรอีกสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเองแต่สำหรับวันนี้กลุ่มที่เราเรียนไปคือกลุ่มที่ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองก็จะแบ่งได้8ประเภทนะคะประเภทแรกคือสัตว์จำพวกฟองน้ำสัตว์ในกลุ่มนี้ก็คือฟองน้ำชนิดต่างๆนั่นเองแล้วก็สัตว์ที่มีลำตัวกลมหรือลำตัว เป็นโพรงอย่างเช่นพวกที่เป็นปะการังดอกไม้ทะเลอะไรพวกนี้นะคะแมงกะพรุนเนาะแล้วก็ประเภทที่3ก็จะเป็นพวกหนอนและพยาธิซึ่งเราก็จะแบ่งออกไปอีกว่าคือพยาธิตัวแบนแล้วก็พยาธิตัวกลมนั่นเองนะคะต่อไปก็จะเป็นสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องๆอย่างเช่นไส้เดือนอะไรพวกนี้นะคะที่มันมีลักษณะที่เป็นวงแหวนต่อกันเป็นยาวๆนั่นเองนะคะแล้วก็ประเภทต่อไปก็คือสัตว์ที่มีผิวขรุขระอย่างเช่นดาวทะเลปลิงทะเลอะไรพวกนี้นะคะต่อไปประเภทที่เป็นหอยและหมึกทะเลแล้วก็จะแบ่งเป็นประเภทที่เป็นหอยประเภทที่เป็นหมึกทะเลแล้วก็ประเภทสุดท้ายก็คือสัตว์ที่มีขาเป็นข้อๆก็จะแบ่งลักษณะไปตามจำนวนชนิดของขาเขาก็จะมีตั้งแต่ขาที่มี6ขาเราเรียกว่าแมลง8ขาเราเรียกว่าแมงแล้วก็10ขาก็ได้แก่ปูกุ้งอะไรพวกนี้แล้วก็มีจำนวนหลายขาอย่างเช่นกิ้งกือตะขาบอะไรพวกนี้นั่นเองนะคะ จากที่เราเรียนไปทั้ง2เรื่องแล้วหวังว่าเด็กๆจะเข้าใจในคลิปวิดีโอที่ Kru Looknam ได้นำเสนอไปนะคะถ้าเด็กๆคนไหนไม่เข้าใจสามารถทักแชทส่วนตัวมาสอบถาม Kru Looknam ได้นะคะ วันนี้ก็มีงานให้1นะคะหนึ่งงานนะคะให้เด็กๆไปทำแล้วก็ส่งในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะคุณ Kru Looknam ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย